ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน น้ำปลาร้านัวสี่ภาค
สงครามความอร่อยมาสร้างสมรภูมิความอร่อยกันที่ปากน้ำปราณบุรีค่ะคุณผู้ชม และสงครามการแก้มือกำลังจะเกิดขึ้น ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลปากน้ำปราณแห่งนี้ และผู้ที่จะควบคุมสงครามความอร่อยในครั้งนี้ได้แก่ นักแสดงหล่อหุ่นดีดีกรีแชมป์คุณอาอนัตพลสิริชุมแสง
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอาอานัตพลสิริจุมแสงอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการสงครามความอร่อยนะครับ ผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรมนะครับปัตตาเวียรีสอร์ทนะครับผมโอ้โหบรรยากาศต้องบอกเลยว่ากว้างใหญ่ไพศาลมากๆสระว่ายน้ำเขามีดีไซน์ที่เจ๋งมากทุกคนดู มีสระเด็กสระผู้ใหญ่น้ำใส บรรยากาศติดทะเลด้วยนะครับผมเช่นเดิมนะครับกับแมตช์ล้างตานะครับของทั้งสองทีมนั้น และก่อนที่จะไปรู้ว่าเขาทำเมนูอะไรนั้น เราไปทำความรู้จักกับเขาอีกสักครั้งเลยดีกว่า
เริ่มกันที่ทีมพริกแกงค่ะ โอ้โห ยอดฝีมือทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ๊ติ๋มและดรเก๋ที่ครั้งที่แล้วคว้าชัยชนะไปได้ มาสู้ศึกสงครามของเรา ผู้เข้าแข่งขันจากทีมเครื่องเทศ ก็ส่งเป็นพี่สุเทพควงคู่มากับพี่แจงจิราพรมาฟาดฟันแก้แค้นคู่แข่งด้วยความอร่อยอีกครั้ง เริ่มกันที่ทีมเครื่องเทศก่อนเลยนะคะ พี่สุเทพและพี่แจงสองชายหญิงผู้กว้างขวางแห่งปากน้ำปราณก็เอาความแค้นในการพ่ายแพ้ครั้งที่แล้ว มาเลือกซื้อวัตถุดิบเพื่อเอาชนะในครั้งนี้ให้ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำแกงป่าปลาทรายนะคะเราจะมาดูปลาทรายกันที่นี่นะคะ ร้านนี้ปลาสดมาก ปลาทรายเราจะใช้เป็นแบบเนื้อล้วนๆนะคะอันนี้แล่แล้วนะคะ ปลาโสโลเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบ คือปลาทรายเนี่ยหากินยากนะคะและอีกอย่างคือเราจะเลาะเอาแต่เนื้อนะคะเวลาเรากินเนี่ยมันก็สะดวกกับคนคนกินด้วยนะคะไม่ต้องมาเลาะก้างค่ะ ปลาโสขอถุงหน่อย เดี๋ยวเราจะไปซื้อไปซื้อผักนะคะแล้วก็ซื้อเครื่องของแกะของแกงของแกงป่านะคะ ปลาร้านนี้สดมาก โอเคค่ะเท่าไหร่คะ แม่ค้าใส่ถุงเลยนะคะเดี๋ยวมาเอานะคะ
ส่วนทีมพริกแกงก็ใช้เป็นฝีมือและก็ประสบการณ์ที่เคยเอาชนะมาแล้ว มาซื้อวัตถุดิบต่างๆ อย่างตั้งใจ เพื่อปรุงเมนูให้ถูกใจคณะกรรมการอีกครั้ง
เมนูนี้ใช้อะไรครับผม
ใช้หมึกค่ะ หมึกทะเลค่ะ ขอเลือกหมึก
เอาไปทำเมนูอะไรครับ
อันนี้ทำยำรวมมิตรทะเลค่ะ
ได้ข่าวว่าปลาหมึกเป็นของดีของปาน
ใช่ค่ะตอน
ปากน้ำปานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปลาหมึกที่นี่อร่อยค่ะ เพราะว่าเป็นหมึกน้ำตื้น
ปลาหมึกแล้วจะไปซื้ออะไรต่อครับ
เดี๋ยวไปซื้อผักต่อค่ะ
ยำหรือผักค่ะ
ซื้อเครื่องยำค่ะ
กอตะกร้าหน่อยนะคะ
แกงป่านี้ใช้อะไรบ้างครับผม
เดี๋ยวเราเมนูแกงป่าก็จะมีมะเขือพวงนะคะ
มีพริกไทยอ่อน
มีกระชายค่ะ
มะเขือ
แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ
ทีเด็ดของเมนูแกงป่าของพี่แจงคืออะไรครับ
อันนี้เหรอ เผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือเนื้อปลาทรายเนี่ย มันจะไม่มีก้างเลยนะคะ เป็นเนื้อล้วนๆเลยค่ะ พี่ควรเท่าไหร่คะ ครบแล้วนะคะ เครื่องแกงป่าของเรานะคะ
ก็ใช้มะเขือเทศหอมใหญ่ ผักชีล้อมแล้วก็มะนาวค่ะ
ค่ะใส่ตะกร้าเลยค่ะลดลดลดร้อน
ได้ของครบแล้วค่ะ
ไปทำอาหาร
เราไปทำเมนูอร่อยๆกันค่ะ
สุดยอดไหมล่ะทุกคน ดูตั้งใจมากๆเลยทั้งสองทีมนะฮะ กินกันไม่ลงแน่ๆแต่ว่าการแข่งขันคือการแข่งขันนะฮะและการแข่งขันต้องมีกรรมการอยู่ดีนะครับเราไปทำความรู้จักกับคณะกรรมการเลยดีกว่า
และการแข่งขันในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากกรรมการจากเทศบาลตำบลปากน้ำปราณร่วมการตัดสินค่ะ
ต่างคนต่างมั่นใจต่างคนต่างงัดไม้เด็ดออกมานะครับผม ดุเด็ดเผ็ดมันแน่ๆนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปรู้ว่าเขาทำเมนูอะไรนั้นต้องพักสักครู่เดียวผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นการล้างแค้นหรือการย้ำแค้นนะฮะ พักสักครู่เดียวฮะ
Delish War.
ทีมนี้ผมคิดว่าเขามีทีเด็ดตรงที่แบบว่าเขาจะลวกกุ้งกับปลาหมึกเนี่ย
ใช่
พอดีมาก
ค่ะ
คือไม่สุกมาก
ค่ะ
แล้วมันจะ หนึบหนึบกรอบกรอบหวานหวาน
ค่ะ
นะฮะเนื้อจะไม่แข็งมากด้วย
สงครามความอร่อย Delish War.
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
และตอนนี้นะครับได้เวลาประกาศสงครามความอร่อยกันแล้วครับผมระหว่างทีมเครื่องเทศกับทีมพริกแกงนะฮะและวันนี้นะทุกคนครับจะเป็นสงครามการแก้มือของทีมเครื่องเทศทีมเครื่องเทศพร้อมไหมครับ นี่พริกแกงแล้วพร้อมไหมครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วประกาศสงครามหน้าบัดนี้ครับ
และเมนูที่ทีมเครื่องเทศนำมาต่อกรเพื่อต่อสู้ประหัตประหารก็คือแกงป่าปลาทรายอันแสนร้อนแรงด้วยเครื่องสมุนไพรที่เข้ากันดีกับเนื้อปลาทรายสดสด ส่วนทีมพริกแกงนะคะนำเมนูยำทะเลที่อัดแน่นไปด้วยของทะเลจากปราณบุรีมาตั้งรับในศึกครั้งนี้ค่ะ
เรามาสัมภาษณ์ทีมเครื่องเทศก่อนดีกว่านะครับผมวันนี้นะครับเราจะเอาเมนูอะไรมาแก้มือเขาครับ
อ๋ออันนี้เป็นแกงป่าปลาทรายนะคะ
แกงป่าปลาทราย
ค่ะ
บอกเคล็ดลับเราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออันนี้นะคะปลาทรายสดๆจากทะเลเลยนะคะ
อ่าฮะ นี
ซึ่ง่อันนี้มันจะไม่มีก้างนะคะเพราะเราเราเอาแต่เนื้อค่ะทานได้หมดทั้งนะคะส่วนพริกแกงเนี่ยเราก็จะทำเองนะคะปั่นเองค่ะ
เลาะหมดแล้วนะฮะ ฮะ อืมอันนี้อันนี้คือสูตรเด็ดแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับผม นะฮะแล้วเครื่องเทศก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับผมเหมือนกัน
ก็จะมีค่ะใช่ค่ะ
วันนี้มั่นใจไหมฮะคิดว่าเราแก้มือได้ไหม
มั่นใจค่ะ
นี่ฟังจากน้ำเสียงแล้วหนักแน่นมากๆเลย นะครับผม
ใส่น้ำมะนาว
มาฝั่งนี้บ้างดีกว่านะครับ ฝั่งนี้ทีมพริกแกงนะครับ
ตัวนี้เป็นยำทะเลค่ะ ค่ะ
มีอะไรนะฮะ
ยำทะเลค่ะมีหมึกกับกุ้งของที่นี่เลยค่ะปาน
ยำทะเลนะครับผมทีมนี้เขาเขาชอบยำนะฮะ
ก็เหลือทำไมอ่ะ
<laughs> คราวที่แล้วก็ยำเหมือนกันนะครับผมอ่ะบอกเคล็ดลับเราหน่อยครับว่าเราจะเอาอะไรมาสู้เอาฮะ
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งสดๆจากทะเลปราณบุรีค่ะแล้วก็หมึกสดๆค่ะค่ะ
อ่าฮะ อืม
แล้วก็มีเครื่องยำ
เครื่องยำ
แล้วเราก็จะใส่
นะฮะ
น้ำปลาร้านิดหน่อย
นี่อันนี้คือสูตรเด็ดเลย
ใส่
นะฮะแล้วทีมนี้ผมคิดว่าเขามีทีเด็ดตรงที่แบบว่าเขาจะลวกกุ้งกับปลาหมึกเนี่ย
ใช่
พอดีมาก
ค่ะ
คือไม่สุกมาก
ค่ะ
แล้วมันจะ หนึบหนึบกรอบกรอบหวานหวาน
ค่ะ
นะฮะเนื้อจะไม่แข็งมากด้วยอ่ะโอเคสู้ตายครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับก็เป็นแมตช์แก้มือครับระหว่างทีมพริกแกงกับทีมเครื่องเทศ อ่ะผมสอบถามท่านปลัดนิดนึงครับว่ามาปราณเนี่ยอาหารพื้นบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมาทานอะไรฮะ
ก็จะเป็นหมึกนะครับ แล้วก็เป็นกุ้งนะครับ
ครับ อ่าแน่นอนนะฮะ
ของเรานี้ขึ้นมาจากเรือสดๆเลยนะครับเพราะเรามี
อื ม
แพปลาหลายแพปลาเลยนะครับที่นี่นะครับ
ครับ
ขอเชิญมาเชิญชิมได้ที่นี่นะครับปากน้ำปราณนะครับผม
ครับผม ครับผมแล้ววันนี้นะครับทีมเครื่องเทศเขาจะมีเมนูแกงป่าปลาทรายอ่าอันนี้ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของที่นี่ไหมฮะ
ใช่ครับ ปลาทรายก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่สดมากครับก็ขึ้นจากเรือ
สดๆเลย
สดๆเลยครับผม
อ่าโอเคครับเดี๋ยวยังไงรอสักครู่ได้ชิมแน่นอนนะครับผม
และเมนูที่ทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศทำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการของเราแล้วค่ะ
และตอนนี้นะครับทั้งสองเมนูก็อยู่ตรงหน้าท่านคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นแล้วผมอยากกินมากเลยนะครับผมหมึกเน้นๆกุ้งเน้นๆนะฮะถ้าพร้อมแล้วเชิญชิมครับ และตอนนี้นะครับท่านคณะกรรมการก็ชิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหผมเชื่อว่าเมนูนี้ตัดสินกันยากมากเลยทีเดียวนะฮะเชิญท่านคณะกรรมการให้คะแนนเลยครับผม และผู้ชนะได้แก่ทีมเครื่องเทศ
และผู้ชนะได้แก่ ทีมเครื่องเทศ โอ้โห แก้มือสำเร็จเลยนะคุณผู้ชม ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
เพราะว่าอาหารทะเลของปากน้ำปราณนี้สดทุกรายการเลยไม่ว่าจะเป็น ปลาทรายแล้วก็เครื่องเทศต่างๆเครื่องแกงก็ เข้มข้นนะครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าเกิดแวะผ่านมาก็เชิญมาเที่ยวที่ปากน้ำปราณนะครับของเรามีอาหารทะเลสดแล้วก็ที่สำคัญก็มีดึกหมึกแดดเดียวนะครับที่ขึ้นชื่ออร่อยที่สุดในโลกครับขอเชิญชวนครับผม
อย่างที่ผมบอกไปนะครับคือว่าการแข่งขันนี่เป็นแค่สีสันนะครับผมจุดประสงค์หลักของเราก็คือเราจะชูวัตถุดิบหลักของท้องถิ่นนะครับผมและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเทศบาลตำบลปากน้ำปราณนะครับบ้านพักโชคอารีปากน้ำปราณนะครับโรงแรมปัตตาเวียปราณบุรีครับโรงแรมปาล์มบีชปราณบุรีครับครับผมและวันนี้ก็หมดหน้าที่ของผมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและวีคหน้านะครับสงครามความอร่อยจะไปประกาศสงครามที่ไหนอีกต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สงครามความอร่อย Delish War War.